โอ้ยหิวโว้ย
ฉันฝากแป๊บนึงนะ
เฮ้ยตัวดี
สิบล้านเลยเหรอครับ
แกเล่นบ้าอะไรของแก
เออ
อียาจก
อยู่นี่ถ้าจะเอาแตงโมเนี่ยตบปากเธอ
โอ้ยหิวโว้ย ใครก็ได้เอาอะไรมาให้ผมกินทีโอ้ยหิวจนแสบจน
คุณคุณฉันฝากแป๊บนึงนะฝากหน่อยโอ๊ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยอยู่ในนี้นะอย่างนี้นะเว้ยเอาแตงโมแล้วคืนใหม่นี่นะ เฮ้ยตัวดีเดี๋ยวฉันจับแกได้นะ ฉันส่งแกให้ตำรวจแน่เฮ้ย
เอ่อคุณครับ คุณได้ตามผู้หญิงคนนั้นทำไมเหรอครับมีอะไรกันหรือเปล่า
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะสิคะมันมาขโมยของในร้านของฉันไปคุณอยากรู้ไหมว่ามันมาขโมยอะไรไป
ครับครับครับ อยากรู้ครับว่าแต่เขาขโมยอะไรไปเหรอครับ
คืออย่างนี้นะคะ มันมาขโมยทองในร้านของฉันไปค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจเครื่องประดับชิ้นไหนสามารถเลือกดูเลือกชมก่อนได้เลยนะคะ
ค่ะ
อุ๊ย
เสร็จฉัน อุ๊ยทอง นี่ก็ทอง นี่ก็ทอง อันนี้ก็ทอง
จับได้แล้ว เฮ้ยตกไปซะลึกเชียว เมื่อยแขนหมดแล้วนี่
แล้วจะเสียงดังเพื่อตกใจหมดเลย
เฮ้ยหยุดนี่นะหัวขโมยแกแอบมาขโมยเครื่องเพชรฉันเหรอ
สวยแล้ว เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ปล่อยให้แกหนีไปง่ายๆหรอกนะหัวขโมยหยุดหยุด เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าสร้อยทองที่มันเอาไปอ่ะมูลค่าเกือบสิบล้านเลยนะคะ
ฮะสิบล้านเลยเหรอครับ งั้นแสดงว่าแตงโมนี่ก็มี
ใช่ค่ะสิบล้านเลยค่ะคุณโอ๊ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้สร้อยทองพวกนั้นคืนอ่ะฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
เออเอางี้ไหมครับคุณอันดับแรกเนี่ยคุณต้องไปแจ้งตำรวจก่อนเพราะสถานการณ์แบบนี้มีแค่ตำรวจนั่นแหละครับที่ช่วยเราได้ดีที่สุดเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาหนีไปไหนเราก็ไม่รู้อะครับถ้าเราแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจอาจจะตามดูกล้องวงจรปิดแล้วจับผู้หญิงคนนั้นได้ก็ได้นะครับ เชื่อมั้ยครับคุณผมดูหนังมา
มันก็จริงอย่างที่คุณว่านะคะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ยไม่ทองอยู่จริงเว้ย แบบนี้ฉันก็รวยแล้วสิ รวยแล้วเว้ยรวยแล้ว อุ้ย อยู่ดีๆก็มีลาภลอยมาถึงที่เฉยเลยอ่ะอุ้ยฉันนี่โชคดีจริงๆไม่อยู่แล้วเว้ยไปดีกว่า โชคดีจริงเว้ย อ่ะ
อยู่นี่นี่เองฉันก็ตามหาแกตั้งนานรีบคืนแตงโมลูกนี้มาให้ฉันได้ละ
นี่ คุณพูดอะไรอ่ะผมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
อย่ามาทำเป็นไขซื้อเมื่อวานฉันฝากแตงโมลูกนี้ไว้กับแกไม่ใช่เหรอนี่ก็ถึงเวลาที่เจ้าของตัวจริงอย่างฉันเนี่ยต้องมาเอาแตงโมกลับไปแล้วรีบคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ใจเย็นกันสิครับ ทำไมต้องรีบขนาดนั้นด้วยอ่ะ ท่านยังกลับในนี้มีของมีค่าอยู่งั้นแหละ อ่ะผมคืนให้ก็ได้ นี่ครับ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวก่อนสิครับ
นี่แกเล่นบ้าอะไรของแกฉันไม่ได้ว่าที่จะมาเล่นแบบแกแบบนี้หรอกนะรีบคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ครับผมคืนให้คุณแน่แต่คุณต้องบอกผมก่อนว่าแตงโมลูกเนี้ยมันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งๆที่เมื่อวานคุณโยนให้ผมยังกับไม่มีค่างั้นแหละ
นั่นมันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของแกเอานี่เลยนะ และแกจำไว้ด้วยแกเป็นแค่ขอทานกระจอกกระจอกเพราะฉะนั้นอย่าสารแหนมาเล่นแง่คนอย่างฉันจำไว้ด้วย
เออ ผมคิดอยู่ละว่าคุณต้องพูดแบบนั้น ในเมื่อคุณไม่ยอมบอกความจริงกับผม งั้นก็ไปบอกกับตำรวจเองแล้วกัน
ที่พูดอะไรของแกเนี่ยฮะ แกนี่เฮ้ยมันนี่ค่ะโอ๊ยปล่อยฉันอย่างนี้นะแกกล้าดิไงเรียกตำรวจมาจับฉันฮะไอ้ขอทานไอ้ยาจก
คุณจะด่าจะว่ายังไงผมก็เชิญนะครับถือซะว่าครั้งนี้เป็นคำพูดสุดท้ายของคุณแล้วกัน
นี่แก อยู่นิ่ง แกไอ้เลวไอ้ชั่ว
หุบปากของเธอไปเลยนะถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเอาแตงโมเนี่ยตบปากของเธอ คุณตำรวจคะจับผู้หญิงคนนี้ไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณตำรวจปล่อยฉันอย่างนี้นะเออพวกแกจำไว้เลยนะฉันออกมาเมื่อไหร่แล้วก็พวกแกสองคนไม่รอดแน่ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้คนในคุกนู่นปล่อยฉันอย่างนี้นะโอ๊ยปล่อยฉันสิคะคุณตำรวจปล่อยฉันสิคะคุณตำรวจโอ๊ย
คนเรานี่น่า ทำผิดแล้วยังไม่ยอมสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำผิด ดีแล้วล่ะที่โดนตำรวจจับไป ถ้าไม่อย่างนั้นคงต้องทำแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆแน่ๆ เออ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่เมื่อวานคุณมาบอกความจริงกับฉัน ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันคงไม่ได้สร้อยพวกนั้นคืนแน่ๆเลยค่ะ
เออคุณครับคุณครับ เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งไป
มีอะไรหรือเปล่าคะพอดีว่าฉันต้องรีบไปที่โรงพักอะค่ะถ้าไม่ใช่เรื่องด่วนฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับ ผมเอาสร้อยที่คุณโดนขโมยไปเอามาคืนนะครับสร้อยทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วครับ
ที่คุณพูดจริงใช่ไหมคะ คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมคะ
จริงครับผมไม่ได้หลอกคุณครับถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็ดูในแตงโมลูกนี้สิครับ
โห จริงๆด้วย ใช่แตงโมลูกนี้จริงๆ ขอบคุณคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณมากจริงๆเลยค่ะ
ครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วทำไมคุณถึงเอาสร้อยพวกนี้มาคืนฉันล่ะคะ ทั้งๆที่คุณก็มีโอกาสจะได้ไป
ถึงผมจะไม่มีเงินและเป็นขอทานจนๆคนหนึ่งก็จริง แต่ผมก็ไม่ได้เลวถึงขั้นเอาของมีค่าของคนอื่นไปขายเพื่อที่ตัวเองจะมีเงินใช้หรอกนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คืออย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ
เออ ฉันไม่ได้ตัดสินคนที่ภายนอกหรอกนะคะฉันแค่เห็นว่า คุณมีโอกาสที่จะเอาสร้อยพวกนี้ไปขายฉันก็เลยลองถามคุณดูอะค่ะแต่พอฉันได้รู้คำตอบของคุณแล้วฉันก็รู้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแน่นอนค่ะ
ครับ
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะถ้าคุณไม่เอาสร้อยพวกนั้นมาคืนให้ฉันฉันต้องขาดทุนเป็นล้านแน่ๆเลยค่ะ
ครับคุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมสมควรต้องทำอยู่แล้วครับ
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของคุณ คุณมาทำงานกับฉันไหมคะ ฉันจะจ้างคุณเป็นรปภดูแลหน้าร้านให้ฉันค่ะคุณจะได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ดีไหมคะ
ดีครับดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับโอกาสขอบคุณจริงครับ
ที่ฉันให้โอกาสคุณเพราะว่าคุณสมควรได้รับโอกาสตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ คนดีก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนค่ะ
ครับ